ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อทันตแพทย์หญิงพรพรรณก่อเกียรติ หรือว่าชื่อหมอโบนะคะ ค่ะ ก็ก่อนที่จะมาเริ่มใช้โปรแกรมโภชนาการรีบอร์นนะคะ ก็ตัวเองเนี่ยเคยหนักสูงสุดถึงตามรูปนี้เลยค่ะ ก็คือ เจ็ดสิบเก้า กิโลค่ะ ก็ คือด้วย กิจวัตรในแต่ละวันที่ทำอะค่ะ ก็คือว่ารับราชการกลางวันกลางคืนกว่าจะเลิกคลินิกก็ประมาณสามทุ่มกว่า พอเสร็จแล้วก็หิวมาก ของที่ซื้อกินก็ตามหน้าเซเว่น กินอย่างเงี้ยทุกวันจนกระทั่งน้ำหนักตัวขนาดนี้ แต่ที่สำคัญคือไม่ใช่แค่เรื่องรูปร่างที่เราใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นสาวไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าเราเป็นตะคริวทุกวันเลย ใครเคยเป็นบ้างคะที่ว่าตื่นเช้ามาแบบตะคริว ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกตี้ติดตะคริวขึ้นน่องเลย <laughs> ทันที เนี่ยค่ะทรมานมากเลย คือต้องมาบีบคั้นตลอด แล้วก็มีภาวะหยุดหายใจขณะนอนด้วยค่ะ ค่ะ ก็เลยว่า เอ๊ะ ทำวิธีไหนดีนะที่เราจะแก้ปัญหาสุขภาพตรงนี้ได้ ก็เลยลองทั้งอดอาหารดู กินน้อยลง ตอนเย็นไม่กิน อ่ะ เลือกกินน้ำน้ำ กินโยเกิร์ต อย่างเงี้ยค่ะ
คือพี่หมอโบทำไอ้ผิดวิธีที่
ใช่
ตอนต้นมาหมดแล้ว
ใช่เลยค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างคะผิดวิธี
อ่า พอผิดวิธีใช่ไหมคะ ถามว่าลงไหม ลง ลงนะคะ แต่มันลงได้แค่มันหลอกร่างกายเราเองได้แค่ประมาณ ห้า กิโลเท่านั้นเองค่ะ เคยมีไหมคะที่ว่าลดไปแล้วแล้วอยู่ๆก็หยุดนิ่งสนิทไม่ ไม่เป็นไรเลย เนี่ยค่ะ พออย่างนั้นเนี่ย พอวันหนึ่งเราทนไม่ไหวแล้ว โห มันหิวมากอะ พอกลับมากินอะ แป๊บเดียวมันเด้งกลับขึ้นไปเท่าเดิมเลย ที่เรียกว่าภาวะ yoyo effect อะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็แบบ อืม แล้วจะทำวิธีไหนนะ จนได้มาเจอกับโปรแกรมโภชนาการรีบอร์นเนี่ยค่ะ พอเจอตอนแรกเนี่ยก็กลัวนะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยเป็นสายแพทย์หมดเลย คุณพ่อก็เป็นแพทย์ พี่ชายก็เป็นแพทย์อะค่ะ เขาก็เตือนบอกว่า เอ้ย อย่ากินอาหารเสริมแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะ กินเนี่ยระวังตับไตพังนะ เออ เราก็กลัว ตอนนั้นเราก็ไม่มีข้อมูล เราก็ได้ข้อมูลจากแค่กับโค้ชเท่านั้นนะคะ ว่า เออ อาหารที่มาแนะนำหมอโบเนี่ย มันได้มาตรฐานนะ มาตรฐานสามไฮ อย่างเงี้ย เอ๊ะ สามไฮคืออะไรนะ ด้วยความที่ว่าเรา เราเป็นบุคลากรทางการแพทย์ เราก็ไป search หาเลย ข้อมูลที่ว่า เอ๊ะ แต่ละตัวที่เขาทานอ่ะ เหมือนโค้ชจงใจอยากจะแอบเอาคู่มือสปอนเซอร์ทิ้งไว้ให้เรา <laughs> เราก็เปิดดูหมดเลย ไป ไป search หมดเลยค่ะ ทุกตัวว่าแต่ละตัวมันมีอะไรบ้างอะค่ะ ก็เอ๊ะ มันก็โอเคนี่ จากที่ฟังเพจเกี่ยวกับด้านสุขภาพคุณหมอต่างๆเนี่ย ก็พูดในแนวทางเดียวกันว่า วันนี้การที่เราจะมาลดน้ำหนักลดไขมันเนี่ย เราต้องกินสารอาหารที่ว่า high protein low carbohydrate ก็คือข้าวแป้งน้ำตาลให้น้อยลง ก็เลยตัดสินใจค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์ เราก็ต้องมีข้อมูลหลักฐานยืนยันว่าสิ่งที่เราทานอ่ะมันไม่มีผลเสียต่อร่างกายจริงๆ ก็เจาะเลือดก่อนเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าโปรแกรม พอหลังจากที่นั่นแล้วปุ๊บ เราก็ทานตามที่โค้ชแนะนำ แต่ถามว่า การที่เราจะทานอะไรได้ยาวๆเนี่ย แล้วก็มากลับมามีน้ำหนักที่ว่าได้ตามที่เราต้องการเนี่ยสิ่งสำคัญลำดับแรกคือต้องรสชาติอร่อยใช่ไหมคะตอนที่เปิดใจครั้งแรกก็คือตัวนิวทริโปเลยค่ะซึ่งรสชาติมันอร่อยมากมันเหมือนอย่างกับเหมือนเป็นคนชอบกินหวานอ่ะมันเหมือนนมไวตามิลแบบหวานๆอร่อยเราไม่เคยคิดว่าแบบโปรตีนอ่ะมันมีรสแบบนี้ด้วยเหรอเพราะเคยกินของเพื่อนหลายๆยี่ห้ออย่างเงี้ยค่ะโอ้มันมีแต่รสคาวๆเพื่อนก็บอกมันก็ต้องรสนี้แหละกินกินไปเถอะ <laughs> รสนี้แหละคาวๆเค็มๆแต่อันเนี้ยโหมันเปิดใจเราสุดๆเนี่ยค่ะแล้วก็เราไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรมากเลยแค่ว่าตอนนั้นก็กินข้าวให้เร็วขึ้นอ่ากินงดแป้งข้าวเหนียวก็เปลี่ยนมาเป็นข้าวเจ้าน้ำหวานชานมไข่มุกอย่างเงี้ยเราก็พยายามลดละเลิกค่ะ
เดี๋ยวชานมไข่มุกตรงนี้มีนะคะ <laughs>
ก็ อ่าแต่แต่อันนี้ของเราแคลอรี่น้อยมากค่ะทานได้นะคะอร่อยจริงๆค่ะแล้วก็หลังจากที่ทานมาค่ะแล้วก็รูปแบบของเขาเนี่ยมันต่างจากยี่ห้อที่เราเคยเห็นคือรูปแบบอื่นๆมันจะเป็นกระป๋องกันใช่ไหมคะแล้วก็ต้องมานั่งตักตวงอย่างเงี้ยค่ะถามว่าบางทีก็เทหกมั่งอะไรมั่งเนี่ยค่ะแล้วก็พอปิดฝาไม่สนิทก็ชื้นสุดท้ายก็กินไม่ได้แต่เนี้ยง่ายมากไปต่างจังหวัดไปอะไรก็พกไปเป็นวันๆเป็นซองๆเนี่ยค่ะพอหลังจากที่ตรงเนี้ยมันตอบโจทย์เราหมดเลยทุกอย่างเขย่าชงขับรถไปกินที่ทำงานได้ พอหลังจากที่นั่นเนี่ยผ่านมาไม่ถึงหนึ่งปีอะค่ะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจากน้ำหนักตัวเนี่ยเจ็ดสิบเก้ากิโลเหลือแค่ห้าสิบสี่กิโลเองค่ะค่ะแล้วก็ที่สำคัญ body fat ก็คือ skinny fat ที่เมื่อกี้โค้ชพลอยพูดไปอะค่ะจาก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อะเหลือแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้เราจากสาวไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล เหลือแค่ไซส์ M ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือตัว V-fat V-fat ก็คือตัวที่ทำให้เกิดโรค เอ็น ซี ดี เมื่อกี้ใช่ไหมคะโรคเสื่อมจาก สิบ เหลือแค่ สี่ เองค่ะ เนี่ยค่ะและไม่ต้องพูดถึงปัญหาโรคตะคริวอาการตะคริวหรือว่าปัญหาภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับก็คือหายหายปิดทิ้งเลยเนี่ยค่ะก็คืออยากจะเป็นตัวแทนคนหนึ่งที่บอกว่าคือการที่เราจะเลือกอาหารเสริมหรือว่าอะไรอะค่ะคือบางทีเนี่ย เราก็อาจจะต้องนอกจากใช้วิจารณญาณหรือว่าการที่ว่าฟังจากโค้ชหรือว่าคนที่มาแนะนำแล้วอะค่ะเดี๋ยวนี้มันง่ายมากเลยในการที่จะค้นหาข้อมูลนะคะแล้วก็ถ้าเราอยากจะได้ข้อมูลที่มันชัดเจนจริงๆว่ามันเป็นผลเสียหรือว่าผลดีต่อร่างกายอ่ะอันดับแรกคือทำแบบโบทได้เลยค่ะเจาะเลือดก่อนแล้วก็ดูผลการเปลี่ยนแปลงอย่างค่าที่โชว์ให้เห็นนะคะตัวไตรกลีเซอไรด์อ่ะ ตัวนี้มันเป็นภาวะที่จะบอกว่าเรามีภาวะดื้อต่ออินซูลินแล้วก็คือคนที่กำลังจะกลายเป็นเบาหวานนะคะ จากหนึ่งร้อยยี่สิบเหลือแค่ยี่สิบเจ็ดเพราะนั้นบ่งบอกได้เลยค่ะว่าไม่เป็นเบาหวานแถมร่างกายสุขภาพดีด้วยและตับไตที่ว่าแย่อย่างเงี้ยคิดว่าจะมีผลเสียต่อตับไตหรือเปล่าอันนี้โชว์ให้เห็นเลยค่ะตรงนี้ว่าก็ยังอยู่ใน normal range ก็คือค่าปกติทั้งหมดค่ะ เป็นอีกหนึ่งเสียงเลยค่ะว่ามั่นใจปลอดภัยได้โปรแกรมโภชนาการรีบอร์น หมอโบ confirm ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้หมอโบด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ